จีนตอนนี้ชนะสหรัฐไปแล้วกี่อย่าง จีนส่งเสริมให้คนรวยตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี แล้วจีนก็จะบอกตั้งมาเดี๋ยวผมลดภาษีให้นู่นนี่นั่นเทคโนโลยีจีนไม่เกิน 5 ปี ผมว่ามีสิทธิ์สูงมากที่จะเสมอและแซงอเมริกาครับสังเกตนะครับว่าหุ้นกลุ่ม tech อเมริกาทำไมไม่ค่อยขึ้น อย่างวันก่อนเนี่ย NVIDIA ประกาศหุ้นกำไรดีมาก แต่หุ้นลงครับเพราะคนมองไปข้างหน้าแล้วว่าโอ้โหสงสัยจะโตน้อยละเจอจีนมาเตะตัดขาแล้วอย่างนึงลองคิดดูนะครับตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยโตมาแล้วกี่ปีขึ้นมาแล้วกี่ปีครับ2-3 ปี
อืม
แต่จีนลงมาแล้วกี่ปีดีกว่าใต้ดินเขาเนี่ยจริงๆมันก็มีน้ำมันเยอะนะครับแต่ปัญหาของจีนคือมันลึกครับซึ่งตอนนี้จีนพยายามทำอยู่แล้วก็ทำได้ระดับหนึ่งละ
ครับ อืม
ผมคิดว่าใน3ปี5ปีจีนอาจจะมีน้ำมันใช้เองเนี่ยมากกว่า 50-70% ทำก็จะเป็นคล้ายๆกับทั้งรักทั้งเกลียดถ้าเขาทำแล้วเขาได้ด้วยเขาจะทำแต่ถ้าเรื่องไหนเขาทำแล้วเขาไม่ได้
ครับ ครับ
เขาไม่ทำของกินของใช้ได้แต่ของเทคไฮเทคไม่ได้
คุณรู้ไหมว่าอะไรมีส่วนช่วยทำให้รสชาติ แทรกซึมเข้าไปในเนื้ออาหาร น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง เข้มข้น เข้าไปในเนื้ออาหาร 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 เข้าเนื้อ อร่อยไม่เคยเปลี่ยน เพราะชีวิตทุกคนต้องการรสชาติ น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง
ประเด็นที่เราพูดกันวันนี้คลิปนี้ก็คือว่าจริงๆแล้วจีนสหรัฐเนี่ยมีความ เขาเรียกว่ากินแหนงแคงใจแล้วก็มีความแข่งขันกันสูงมากโดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า High Technology ผมอยากจะรู้ว่าในความเห็นพี่หมูเนี่ยยังไงสหรัฐก็เหนือกว่าอยู่แล้วเทคโนโลยีแต่ว่าจีนมีสิ่งที่ผมอยากจะว่าจีนเหนือกว่าก็คือจีนมีบุคลากรที่เป็น STEM เนี่ยเยอะกว่าแล้วก็มีอนาคตที่ดีกว่าผมเลยจะถามพี่หมูว่าการวิเคราะห์เศรษฐกิจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ต้องดูเทคโนโลยีเป็นหลักจีนจะชนะ สหรัฐได้ไหมในเทคโนโลยีในอนาคตครับ
ผมว่าได้
อืม
แต่ตอนนี้อย่าง
ครับ
ชื่อจีนตอนนี้ชนะสหรัฐไปแล้วกี่อย่างดีกว่าครับ
ครับ
อย่างเช่น Green Energy
ครับ
ทำไมฮะแซงไปละรถไฟความเร็วสูงไปละโทรคมนาคมอันนี้หัวเว่ยแซงไปไกลละ
ครับ ครับ ครับ
นะครับแม้แต่เซมิคอนดักเตอร์นะครับที่เป็นแบบธรรมดาลงไปข้างล่างเนี่ยจีนยึดหมดแต่ข้างบนบนเนี่ย
ครับ ครับ
ยังสู้ไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆว่าตอนนี้จีนเหลืออะไรบ้าง
ครับ
เซมิคอนดักเตอร์แบบ top
ครับ
ที่แบบ NVIDIA อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีบางอย่างนิดหน่อย อย่างเช่นอาวุธอันนี้ยังสู้ไม่ได้เครื่องบินพาณิชย์ อเมริกาเขามีอะไรครับมีโบอิง
โบอิงแต่โบอิงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนนี้
จีนก็ยังไล่ตามอยู่
<laughs> เออ
แต่ผมก็เลยจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ย จีนเริ่มไปหมดแล้ว
ครับ
อย่างเอาง่ายๆครับอย่างอวกาศตอนนี้จีนแซงอเมริกาแล้วไม่ใช่อเมริกาแซงจีนนะครับ
อ่าอ่าฮะ อ่าฮะ
มันจะมีหลายอย่างมากที่จีนแซงไปแล้ว
ครับ
แต่ก็จะมีอีกหลายอย่างเหมือนกันที่จีนตามอยู่เพราะฉะนั้นถ้าที่ถามผมว่าวันนี้จีนจะมีโอกาสแซงอเมริกาไหมมีเพราะอะไรครับเพราะว่าเราดูจากตัวเลขจำนวนนักวิจัย
ครับ อืม
นะครับนักศึกษาที่จบเรื่องด้าน STEM นะ Science Technology นะครับ
อืมอืม
Engineering และ Mathematics นี่คือ
อืม
STEM
อืม
จีนมีเยอะมาก
อืม
อเมริกาน้อยกว่าเยอะ
อืม
แล้วตอนนี้อเมริกายิ่งไปกีดกันด้วย
ใช่ไม่ให้จีนเข้าไป
นู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะ
<laughs>
ก็เลยทำให้น้อยลงไปอีกเพราะฉะนั้นอันเนี้ยแล้วจีนมีอีกเรื่องหนึ่งด้วยครับถ้าเราไปติดตามนะครับจีนส่งเสริมให้คนรวยตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีครับ
อ๋อ
ตอนนี้มีอย่างน้อย 3-4 แห่งละ
ครับ
ที่แต่ละคนที่รวยๆเนี่ยเขาก็ตั้งขึ้นมา แล้วจีนก็จะบอกตั้งมาเดี๋ยวผมลดภาษีให้นู่นนี่นั่นเขาส่งเสริม เพราะว่ามันไม่ใช่แค่มหาวิทยาลัยอย่างเดียวมันเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นการพัฒนาเทคโนโลยีก็คือ STEM นั่นเองเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าให้ภาคเอกชนมาช่วยด้วยอันนี้มันยิ่งเร็วนะครับแล้วก็ที่เกิดรัฐเนี่ยเรียก ภาคเอกชนแล้วกันเนาะอย่างเช่นอาลีบาบาอะไรพวกเนี้ยเข้ามาที่เราเห็นวันก่อนเนี่ยอันนี้ยิ่งชัดเลยครับว่าเขาต้องการอะไรเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
มันก็จะส่งให้เราเชื่อว่าเทคโนโลยีจีนไม่เกิน5ปีผมว่ามีสิทธิ์สูงมากที่จะเสมอและแซงอเมริกาครับ
คราวนี้เทคโนโลยีจีนเนี่ย เราลองมองให้ง่ายๆว่าคู่ต่อสู้จริงๆแล้วเนี่ยในธุรกิจ โดยเฉพาะในตลาดหุ้นเนี่ย คิดว่าใครที่อยู่ในตลาดหุ้นจีนเนี่ยที่เป็นดาวเด่น ในภาคต่างๆเนี่ยพี่หมูลองวิเคราะห์นิดนึงฮะตลาดหุ้นจีนตอนนี้มันเริ่มฟื้นตัวใช่ไหมฮะ แล้วก็ตลาดหุ้นจีนมียอดมูลค่าทรัพย์สินนี่มันน้อยกว่าตลาดหุ้นตั้งสหรัฐเป็นตั้ง10เท่าเนี่ย แล้วคิดว่าอนาคต การเติบโตตลาดหุ้นจีนจะเป็นยังไงครับ
ผมคิดอย่างนี้ให้ตัวเลขท่านนะครับวันนี้นะครับสหรัฐเนี่ยมีตลาดหุ้นรวมกันหมดเนี่ยมูลค่าตลาด72ล้านล้านดอลลาร์
อ่า
trillion ดอลลาร์
72ตัวเลข
72คือใหญ่ที่สุดในโลกแน่นอนนะครับประมาณสัก2
ครับ ครับ
ใน 3ของตลาดโลกทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ ครับ
จีนมีเท่าไหร่ทราบไหมฮะ
หก
6นะครับ6ล้านล้าน 6กับ72กี่เท่าครับ
หกกับ 72 12 เท่า
10กว่าเท่าแต่ท่านต้องคิดต่อนะครับว่า
ครับ
GDP จีนน่ะเล็กกว่าสหรัฐแค่ 30% เอง
ครับ
การค้าจีนใหญ่กว่าสหรัฐด้วยซ้ำคำถามคือเป็นไปได้ยังไงว่าตลาดหุ้นมันใหญ่กันต่างกันขนาดนี้
ครับ ครับ
มันเป็นไปได้เพราะหนึ่งคือมูลค่า valuation ไงครับ
อืม
จีนเนี่ยต่ำกว่าสหรัฐเยอะ
อืม
2นะครับแน่นอนนะสหรัฐเนี่ยคือเขายึดตลาดโลกไปยกเว้นจีนเนาะไว้จีนเนี่ยส่วนใหญ่จะใหญ่ที่จีนเป็นหลักแต่ว่าประชากรโลกมัน 7,000 ล้าน ถามว่าวันนี้ อเมริกาเนี่ยยึดไว้ตลาดโลกไว้ได้เท่าไหร่ดีกว่า
ครับ
คำถามน่าคิดตรงนี้มากกว่า ถ้าลองไปดูนะส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน 2-3 พัน ไม่เกินเพราะอะไรครับเพราะว่า 7,000 ท่านหารลบจีนไป 1,400 สมมุติแล้วกันนะครับ
ครับ
ก็เหลือประมาณสัก 5,000 กว่าแต่มันไม่ได้หมายความว่าอเมริกายึดได้ทั้ง 5,000 กว่านะ
อืม
เพราะอย่าลืมนะครับแอฟริกาไม่มีกำลังซื้อ
ครับ
หายไปเท่าไหร่แล้วครับเป็นพันแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยเอเชียก็ไม่ได้ทุกประเทศจะมีกำลังซื้อดังนั้นหมายความว่าอเมริกาจริงๆอ่ะมีสัก 3,000 แล้วกันผมตีกลมๆแล้วกัน
อืมอืม
จีนมีอย่างน้อย 1,400 แล้วถ้าจีนสามารถขยายสักส่วนหนึ่งออกมาเป็นสัก
ครับ
3,000 ก็เสมอกันละ
ครับ
ตอนนี้ผมบอกสรุปอย่างนี้แล้วกันว่าเทคโนโลยีของบริษัทจีนเนี่ยในตลาดหุ้นนะครับเราเรียก Terrific 10 เนี่ยกำลังเติบโต เติบโตทั้งมูลค่า valuation ทั้งกำไร
ครับ
จากการขยายตลาดจากการขยายสินค้าเทคโนโลยีต่างๆ ดูจากก็ได้ครับ Alibaba Tencent นะครับแล้วก็มีอย่าง
อืม
DeepSeek ที่ยังไม่ได้อยู่ในนี้ด้วยซ้ำ
ครับ
นะอย่างDJI นี่ก็คือบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกในการทำโดรน
อืม ครับ
ก็ยังไม่ได้อยู่ในนี้เพราะเพิ่งเกิดไม่กี่ปีครับ
อืม
แต่เดี๋ยวผมว่า5 ปี 10 ปีเขาก็ใหญ่
หัวเว่ยก็ไม่อยู่ครับ
หัวเว่ยก็ไม่อยู่ดังนั้นเนี่ยมันแปลว่าจริงๆแล้วถ้าคุณเอาพวกนั้นมาใส่นะจีนเนี่ยน้อยกว่าอเมริกาไม่เยอะผมใช้คำว่าอย่างนี้
อืม
อาจจะ ไม่ใช่12เท่าด้วยกันอาจจะเหลือสัก10เท่าสมมุติแต่10เท่าก็เยอะแปลว่าไอ้10เท่าเนี้ยผมว่าในอนาคต5ปีเนี่ยมันจะเหลือ5เท่า หรือน้อยกว่าแปลว่าอะไรครับจีนจะขึ้นเยอะอเมริกาอาจจะขึ้นน้อยหรืออาจจะลงด้วยซ้ำไม่รู้ นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าคิดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสังเกตนะครับว่าหุ้นกลุ่มเทคอเมริกาทำไมไม่ค่อยขึ้นอย่างวันก่อนเนี่ย NVIDIA ประกาศหุ้นกำไรดีมาก
ครับ
บีทแต่หุ้นลงครับ
ครับ
หุ้นลงนะครับเพราะคนมองไปข้างหน้าแล้วว่าโอ้โหสงสัยจะโตน้อยละเจอจีนมาเตะตัดขาเนี่ย ChatGPT บอกว่าออกเวอร์ชันใหม่ 4.5 แต่ทราบไหมครับว่า DeepSeek จะออกเวอร์ชัน2 แล้วนะครับ R2 มาใหม่แล้ว R1 นี่ไปแล้ว R2 มา
ครับ
จะมาแล้วครับเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับมันแข่งกันอยู่ในตัวมันเองดังนั้นมันผมกำลังจะบอกว่าจีนมาจากตรงนี้ครับไม่มีความคาดหวังเยอะอเมริกาอยู่ตรงนี้ครับความคาดหวังสูงในเชิงตลาดหุ้นท่านก็คิดเอาเองแล้วกันว่าอันไหนมันเสี่ยงกว่ากันอันที่2คือเทคโนโลยีจีนกับอเมริกาไม่ได้ห่างกันเยอะแค่บางอย่างแต่หลายอย่างที่จีนแซงอเมริกาไปแล้วเยอะแยะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้ ภาพเป็นอย่างนี้ผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับอันนี้ลงอันนี้ขึ้นมากกว่า และอย่างนึงลองคิดดูนะครับตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยโตมาแล้วกี่ปีขึ้นมาแล้วกี่ปีครับ 2-3 ปี
อืม
แต่จีนลงมาแล้วกี่ปีดีกว่าครับเหมือนกันครับ5 ปีครับ
อืม
ดังนั้นผมกำลังคิดว่าถ้าท่านมองในมุมลงทุนก็น่าคิด มองในมุมสงครามการค้าสงครามเทคโนโลยีก็น่าคิดเหมือนกันจริงๆมันลิงก์กันนะพี่มันลิงก์กันโดยตรงเลยนะถามว่าสงครามการค้ารัฐบาลส่งเสริมท่านอาจจะบอกว่าอเมริกาไม่ได้ส่งเสริมไม่จริงครับอเมริกานี่ยิ่งกว่าส่งเสริมอีกตอนนี้ฮะให้เงินสนับสนุนเต็มไปหมดไม่ต่างกันหรอกครับจริงๆไม่ต่างกัน นะเพราะฉะนั้นลองพิจารณาดูแล้วผมคิดว่าวันนี้น่าสนใจว่าจีนไม่ยอมแพ้สงครามเทคโนโลยี เพราะยอมแพ้ไม่ได้ครับเพราะถ้ายอมแพ้ก็อาจจะตายนะพี่อาจจะล่มจมไปเลยนะเพราะว่าอเมริกานี่เขาเล่นบล็อกเกือบทุกอย่างเลยนะถ้าพี่ยอมแพ้พี่จะทำยังไงครับ
ครับ
ไม่ได้ครับ
ครับจีนมีจุดอ่อนในเรื่องเทคโนโลยียังค่อนข้างจะแพ้สหรัฐอยู่แต่มีอีกจุดหนึ่งที่จีนก็ยังแพ้อยู่ก็คือเรื่องพลังงานก็ยังต้องพึ่งพาอาศัยจากต่างชาติเยอะผมอยากถามว่าสหรัฐก็คงจะโจมตีจีนในเรื่องของน้ำมันเนี่ยเป็นหลักหมายความว่าอาจจะ sanction อิหร่านไม่ให้อิหร่านส่งน้ำมันให้จีนหรือแม้กระทั่งโอกาสที่จะทำให้น้ำมันราคาลงหรือขึ้นเนี่ยก็อยู่ที่มือของสหรัฐเนาะจุดนี้จะเป็นจุดสำคัญไหมฮะที่สงครามจีนสหรัฐในเรื่องการค้าเนี่ยเขาจะมาเล่นสงครามพลังงานด้วย
ออกเข้ามาแน่นอนครับ <laughs> เพียงว่าตอนนี้ยังไม่มา
ครับ
แต่เขามาแน่นอนครับ
ครับ
ผมคิดว่าถ้าเขาคุยกับรัสเซียจบผมคิดว่าสหรัฐก็จะเริ่มลงมือกับพลังงาน
ครับ
ต่อจีน
อืม
อันนี้ถามว่าจีนทำยังไงจีนก็รู้ครับแล้วจีนทำยังไงครับจีนก็มีการสร้างเครือข่ายไว้ระดับหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นจีนเขาเร่งมากเลยนะครับเขาเรียกว่าการขุดเจาะน้ำมัน แบบแนวลึกมากๆ
อ๋อเจาะลึกๆเลย
เขาเรียกแบบลึกมากๆที่
10 กิโลเงี้ย
ซึ่งตอนนี้จีนเนี่ย ทำสำเร็จ นะฮะไประดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าจีนเนี่ยพยายามแต่ว่าจริงๆต้องบอกกันนะครับว่าอเมริกาจีนเนี่ยคล้ายๆอเมริกาอย่างหนึ่งนะครับใต้ดินเขาเนี่ยจริงๆมันก็มีน้ำมันเยอะนะครับ
ครับ
แต่ปัญหาของจีนคือมันลึกครับ
อืม
สมมติอเมริกาเนี่ย shale oil มันอาจจะแค่นี้เองตื้นๆแต่ของจีนอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ อืม
ลึกมาก
อืม
ดังนั้นเนี่ยปัญหามันคืออะไรครับจีนต้องหาเทคโนโลยีไปดูดมันขึ้นมาครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้จีนพยายามทำอยู่แล้วก็ทำได้ระดับหนึ่งละ
อืม
ผมคิดว่าใน3ปี5ปีอ่ะจีนอาจจะนะครับอาจจะมีน้ำมันใช้เองเนี่ยมากกว่า 50-70%
อืม
ทุกวันนี้เนี่ย 20-30%
อืม
ไม่พอครับมันจะคล้ายๆกับสมัยก่อนที่อเมริกานำเข้าน้ำมันเยอะๆใช่ไหมครับ
อืม อืมอืมอืม
แล้วอเมริกามี shale oil shale gas ก็เลยกลายเป็นว่าประเทศส่งออกในที่สุดผมคิดว่าจีนกำลังจะเดินไปทางนั้นมีโอกาสด้วยเพราะว่า จีนเนี่ยน้ำมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะซินเจียงครับ
ครับใช่
เยอะมากเลยแต่อเมริกาก็อยากพยายามจะให้ซินเจียงแยกให้ได้
ครับ เออเออเออ
อุยกูร์ซินเจียงอะไรเนี่ยฮะ
เมื่อวานเพิ่งมีข่าวเอง
เพราะฉะนั้นบอกได้เลยครับไม่มีวันครับที่จีนจะยอมให้ซินเจียงออกไปจากอ้อมอกไม่มีทางเลยปิดประตูได้เลยครับ
อ่า
อะไรคิดไม่ออกแต่อันนี้คิดออกได้เลยครับฟันธงเลยฮะเพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลังงาน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเติบโตประชาชนมันรวมกันหมดนะฮะไม่มีทางครับที่จีนจะให้จริงๆต้องมีทิเบตด้วย2อันติดกันนะ
ครับ
ที่ไม่มีทางที่จีนจะปล่อยให้หลุดมือครับ
ทิเบตก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำ
เหมือนกันแต่ว่าติดกับอินเดียด้วยครับอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้ครับต้องเอาเป็นกันชนฮะ
เออ เออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็เป็นธรรมชาติของมันแหละครับที่ว่าจุดอ่อนของจีนก็คือพลังงานซึ่ง สหรัฐก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าจุดอ่อนตรงไหนก็ต้องโจมตีการโจมตีต้องโจมตีจุดอ่อนคู่แข่งเนาะหรือศัตรูเนาะ คราวนี้อยากถามพี่หมูเป็นคำถามสุดท้ายนะฮะสงครามการค้าจีนสหรัฐที่ทรัมป์กำลังทำอยู่เนี่ยทรัมป์บอกว่าทรัมป์พยายามจะ ไม่ไปทำสงครามการค้ากับที่อื่นมากนักแต่ว่าจะเน้นที่จีนเนี่ย แต่ว่าสหรัฐเองก็ยังพยายามที่จะคบกับจีนแบบมิตรเป็ดเพื่อนอะไรว่าสีจิ้นผิงคือมิตรสหายที่ดีรู้ใจกันที่สุดมันเหมือนกับว่ายุทธศาสตร์ของทรัมป์นี่พยายามที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เป็นศัตรูหรือไม่เป็นมิตรนะฮะแต่ว่าพยายามที่จะหาผลประโยชน์ให้มากที่สุดมองในยุทธศาสตร์ระยะยาวของทรัมป์ในเรื่องจีนเนี่ยเรื่องสงครามการค้าเนี่ยพี่หมูลองมองสิครับว่าทรัมป์จะทำยังไงต่อไป
ผมว่า ทรัมป์ก็จะเป็นคล้ายๆกับทั้งรักทั้งเกลียด
ครับ
นะเพลงนี้ผมชอบมากเลยพี่
ครับ <laughs> ตบจูบ
<laughs> คือพูดง่ายๆว่าบางเรื่องเนี่ยถ้าเขาทำแล้วเขาได้ด้วยเขาจะทำ
เออ ครับ ครับ
จีนอาจจะได้
ครับ
ด้วย
อืม
แต่ถ้าเรื่องไหนเขาทำแล้วเขาไม่ได้
ครับ
เขาไม่ทำ
อืม
จีนก็จะเสียเช่นตอนนี้อยู่ดีๆก็บอกขึ้นภาษีจีนอีกเป็น 20% แล้วอ้าวอย่างนี้ยังไง
อืม ครับ ครับ
คือจะลงรักกันหรือเกลียดกันชักงง
เออเออฮะเออ
เห็นไหมฮะผมว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย
ไปเรื่อยๆเนาะ
มันจะมีสองด้าน
อืม อืม
ด้านหนึ่งก็ขู่
อืม
รังแก
อืม
อีกด้านหนึ่งก็ตบหัวลูบหลังประมาณอย่างนั้น
อืมใช่
เหมือนอย่างนี้ก็ได้พี่พลังงานเนี่ยอเมริกาเนี่ยเรียกว่า ขู่อเมริกาจีนมาตลอด
ครับ
ถูกไหมครับนู่นนี่นั่นแต่พี่เชื่อไหมครับว่าอีกด้านหนึ่งของพลังงานคืออะไรรู้ไหมครับ
ครับ ครับ
ปีโตเคมตลกมากเลยครับปีโตเคมเนี่ยกลับส่งวัตถุดิบให้จีนมหาศาล
อืม อืม อ้าวทำไมอะ
พี่ว่างงไหมอ่ะ
<chuckles> ทำไมอะ <chuckles>
อ้าวก็ตอนนี้คือหนึ่งไม่มีใครใหญ่พอที่จะมารับพวกนี้ได้
อ๋อลูกค้ารายใหญ่
ถูกต้องเห็นไหมฮะมันก็เลยเหมือนกับเอ๊ะตกลงรักกันหรือเกลียดกันเริ่มงง
อ๋อผลประโยชน์ คือไม่รู้จะขายใครก็ขายนี่แหละ
ถูกต้องแล้วจีนเอาไหมเอาสิ
อ๋อ เอาสิก็อยากได้
เห็นไหมฮะมันก็เลยกลายเป็นไม่รู้เรียกว่าอะไรดีพี่จะบอกว่าเอ๊ะแล้วทำจะทำอะไรก็เนี่ยเขาทำอยู่อะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้ด้านนี้ไงแต่เราไม่รู้ด้านนี้
อ๋อ อ๋อ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อก็คือเป้าหมายของจีนก็เหมือนกัน มันก็ไม่อยากจะ เป็นศัตรูสหรัฐ
จริงๆจีนผมว่าเขาชัดอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เขาไม่อยากเป็นศัตรูกับใคร
ครับเออ
เขาอยากทำการค้าเป็นหลัก
เออ
ใช่ไหมฮะ
เออเออ
นี่คือจีน
ครับ
ทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจีนก็ไม่อยากจะทำไม่อยากจะไป
ครับ
หัก นี่คือสไตล์จีน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็อยู่แค่ว่าสหรัฐตอนนี้เขาก็จะเลือกว่าอันนี้ทำหักอันนี้งออันนี้โอ
อืม
มันก็แล้วแต่เขาจะเลือกครับ
อืม
ผมว่าเราต้องดูเป็นเรื่องๆไปครับ
อืมมีอีกแง่มุมหนึ่งนะที่ผมอยากจะถามสุดท้ายจริงๆเนี่ยคือว่าเรื่องอาหารเนี่ยจริงๆแล้วสหรัฐนี่ก็เป็นประเทศที่ผลิตอาหารเยอะเหมือนกันนะแล้วจีนเป็นประเทศที่นำเข้าอาหารมากที่สุดในโลกตอนนี้นำเข้าอยู่ตั้ง140,000 ล้านดอลลาร์เนี่ยทรัมป์จะเอาตัวนี้มาเจรจาไหมโดยเฉพาะถั่วเหลืองเนี่ยถั่วเหลืองตอนนี้รู้สึกว่าสหรัฐจะส่งให้จีนน้อยลงเพราะว่าโดนเรื่องภาษีเรื่องอะไรเนี่ยทรัมป์จะเอาตัวนี้มาต่อรองไหม
ผมว่า มีสิทธิ์สูงมากเพราะว่า
อืม
สหรัฐเนี่ยถ้าถามว่าจะส่งออกอะไรเยอะๆดีกว่า
อ่าฮะ
มันก็ไม่ได้มีเยอะใช่ไหมทำไมว่าหนึ่งคือพลังงาน
<laughs> ครับ
สองคือถั่วเหลืองเพราะสหรัฐเป็นผู้ผลิตถั่วเหลืองใหญ่เป็นอันดับ2ของโลก
ครับ ครับ
แล้วหลังๆเนี่ยตั้งแต่ทะเลาะกับจีนเนี่ยจีนนำเข้าน้อยลงไปเยอะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสหรัฐก็อยากจะให้จีนนำเข้ามากขึ้น
เออเออเออ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับเพราะจริงๆถั่วเหลืองเนี่ยเป็นอันดับ2นะครับ
อืม ครับ
ของการนำเข้าอันดับ1อันดับ2ของจีนเลยนะ
ครับ
เทียบจากสหรัฐนะครับดังนั้นแปลว่าสิ่งหนึ่งที่ทรัมป์เขาอยากจะคุยเนี่ยอ้าวอยู่มานำเข้าเยอะๆอะไรครับ1
เออ เออ
พลังงาน2
เออ
ถั่วเหลือง
เออ
3อาจจะเป็นเรื่องเนื้อสัตว์สหรัฐก็ส่งออกเยอะอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะ
เนื้อหมูเนื้อวัวอ่า อ่า
แล้วก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเซมิคอนดักเตอร์
เออไม่ใช่เออ
<laughs> อันนี้สหรัฐเขาจะแบน
เออเออ
ไม่ได้เพราะฉะนั้น
เออ
ของกินของใช้ได้แต่ของไฮเทคไม่ได้
อ๋อ
สหรัฐบอกไม่ได้ no ดังนั้นก็อาจจะมี 3-4 อย่างที่ผมคิดว่ามันเพิ่มได้ เพราะว่าพวกนี้เวลานำเข้าเนี่ยโอ้โหเป็น10 10 billion ดอลลาร์เลยนะพี่มันเยอะนะครับ
ใช่ใช่เยอะ ปริมาณมันเยอะ
เพิ่มเนี่ยอาจจะเพิ่ม 10 billion เลยทีเดียวเลย โอ้โหวันนี้มันก็เป็นเรื่องเป็นราวได้
เออ เออ
ผมก็เลยคิดว่าพลังงานกับถั่วเหลืองเนี่ยแล้วก็อาจจะเป็นอาหารบางอย่างเอา 3-4 อย่างเนี่ยรวมกันเนี่ยอาจจะมูลค่า 30-50 billion แล้ว
ครับ
แค่นี้ผมว่าสหรัฐก็อาจจะโอเคละ
อืมอืมอืม
ก็เป็นไปได้ครับ
ก็มีหลายๆอย่างนะที่สหรัฐอยากจะขายให้จีนนะฮะอาจจะเป็นเรื่องอุปกรณ์บางอย่างที่จีนต้องการแล้วก็ที่ไม่ใช่ไฮเทคมากก็ขายไป
อ่า ไม่ไฮเทคครับ ไฮเทคไม่กล้าครับกลัวจีนไป
เออไม่กล้า
reverse engineer
มันก็เหมือนกับว่าตอนนี้เขาสองคนนี้มันคุยกันเหมือนแบบเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่เราคาดเดาไม่ได้เนาะว่าจะเกิดอะไรขึ้นงั้นเราต้องติดตามข่าวตลอดเวลาเพื่อจะได้รู้ว่าอะไรเปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนแปลง เขาบอกว่าทรัมป์เนี่ยเป็นจอมยุทธไร้กระบวนท่า
ใช่ครับ
ไม่สามารถจะคาดเดากระบวนท่าได้เลย มันเป็นข้อดีและข้อเสียก็ไม่รู้นะทำให้คู่ต่อสู้งง
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เหมือนไอ้หนุ่มหมัดเบาอ่ะมาซัดไปเรื่อยนะฮะก็เป็นสิ่งที่เราต้องติดตามแล้วก็อยากจะได้พี่หมูมาวิเคราะห์แล้วก็มาคุยกันอีกเรื่อยๆนะครับในเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องสงครามการค้านะครับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่หมูมากนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร